สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมที่ดินพร้อมบ้านนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ บ้านไม้นะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ หลังนี้ พื้นที่ 100 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ติดถนน 2 ด้านเลยนะคะ พร้อมทั้งมีพื้นที่เหลือเยอะค่ะ สร้างบ้านเพิ่มได้อีกเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอสันป่าตองค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้ถนนเส้นหลักนะคะ ราคาเพียง 990,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองนะคะหลังนี้ อยู่ใกล้รีสอร์ทคาเฟ่โรงบ่ม อยู่ใกล้โรงพยาบาลสันป่าตอง อยู่ใกล้สำนักงานที่ดินอำเภอสันป่าตอง อยู่ใกล้ตลาดทุ่งฟ้าบด อยู่ใกล้ตลาดทุ่งเสี้ยวนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่จริงได้ค่ะ ติดต่อเจรจาเน้นติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ